เวลาที่ดาวอาทิตย์เขาย้ายไปเข้าสู่ ราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ทุกๆราศีนะคะมีผลคล้ายๆกันเลย ก็คือตัวคนตัวคุณนะคะจะมีความภูมิใจจะมีความพราวนะคะมากขึ้น อาจจะมีการได้ออกจากบ้าน หรือว่าทำอะไรที่สนุกสนานสนุกสนานร่าเริงมากขึ้นนะคะ ว่าด้วยดาวอาทิตย์นะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะของหลายๆอย่าง คือเป็นเหมือน center of attention เพราะนั้นก็หลายคนก็มีโอกาสโด่งดัง มีชื่อเสียง มีคนเข้าหา มีคนเข้ามามองเห็นเราอะนะคะ มากขึ้นได้นะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะทำงานตัวคนเดียวมากกว่า เหมือนเพราะว่าสิงห์เป็นเจ้าป่าเจ้าฝูงเงี้ย ฉันก็อาจจะแบบ ยากนิดนึงในการทำงานร่วมคนอื่น คือฉันต้องโดดเด่นนะฉันต้องเด่น ฉันต้องแบบเป็นจ่าฝูง มองฉันสิ มองฉัน ฉันอยู่นี่แบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนี่อุตส่าห์แต่งปากมานะ ดูฉันนิดนึงนะคะ แล้วก็ ถึงเวลาที่แบบชายอ่ะ คือแบบเหมือนกับส่องแสงสว่างเป็นประกายนะคะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะมีเรื่องดรามดราม่าเข้ามาในชีวิตสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เขาบอกว่ามันเปรียบเทียบได้กับดอกไม้ที่กำลังจะเบ่งบาน หรือว่าผลไม้ที่กำลังจะสุกเนี่ยค่ะ มันจะแบบดูหอมหวานมาก จะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากเหมือนกัน มีคนมีโอกาสที่จะแบบมีคนมา flirt มาจีบกับคุณได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถแสดงความเป็นตัวของคุณเองค่ะได้อย่างเต็มที่ได้นะคะ แล้วก็หลายคนก็จะมีความแบบ เหมือนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยากจะช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันนะคะ อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็ถ้ามองแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะ หลายคนก็คงจะ ใครเข้าใจว่าเป็นเป็นจุดสนใจนะ จะอยู่กับเขาเราจะอยู่คนเดียวเป็นจุดเด่น แล้วเราก็จะ มีโอกาสได้ flirt ได้จีบได้เดทนะคะ หรือแม้แต่การได้ทำกิจกรรมที่มันเป็นงานสันทนาการมากขึ้น สนุกสนานมากขึ้น หรือว่าใช้ความคิดที่มันสร้างสรรค์บรรเจิดมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครนะคะชอบเนื้อหาคอนเทนต์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ในส่วนของช่องทาง Facebook หรือแม้แต่ Line นะคะ หรือว่า community ของทาง YouTube นะคะ หรือแม้แต่ว่าถ้าใครสนใจในส่วนของการเรียนโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ กับแจงนะคะ ก็ลองติดตามติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิด และโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวสิงห์ สิงห์ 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวธนู ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ช่องนี้เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ คลิปแจงมาช้านิดนึงเนาะ ช่วงนี้แจง ไปเที่ยวเล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจธนูเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะ ใครเจอแบบนี้บ้างก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะ เริ่มกันนะ เริ่มวันใหม่เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเมื่อดาวอาทิตย์นะคะ เขาย้ายเข้าสู่เรือนที่ เก้า ของคุณ หลายคนนะคะจะไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางไกล ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ โซเซอร์ชิ่ง หรือแม้แต่การได้ศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างที่มันลึกลงไปนะคะ ได้เช่นกันเนาะ ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่โอกาสต่างๆ การทำอะไรออนไลน์เนี่ยเข้ามาแบบ ไม่ทันคาดหวังไม่ทันตั้งตัวเลย คุณจะ active มากๆกับการทำออนไลน์ การทำประชาสัมพันธ์นะคะ โอกาสดีๆมีเข้ามานะคะ แบบไม่ได้คาดหวังคาดฝันได้นะคะ บางครั้งอาจต้องระวังภาวะเหมือนโดนใช้คำว่า manipulate ปั่นหัว หรือแม้แต่การบงการแบบนี้นะคะ ที่ทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เนาะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ฟูลมูนเกิดขึ้นเนาะ ก็ในราศี ราศีกุมนะคะ ซึ่งก็เป็นเดือนที่สามของคุณ จบเริ่มต้นใหม่ การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร เพื่อนฝูงนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ว่าด้วยแจงทำคอนเทนต์ฟูลมูนไปเนาะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะคัดนะว่า คนไหนกลุ่มสังคมไหนเพื่อนกลุ่มไหนที่คุณจะเอาไว้นะคะ ในชีวิตหลังจากนี้เนาะ หรือว่าเป็นการติดต่อกับเพื่อนเก่าๆ หรือว่าสังคมเก่าๆของคุณก็ได้เช่นกัน อาจมีโอกาสได้กลับไปเรียนสิ่งที่มันเป็น มหภาพเหมือนกับสิ่งที่มันทำให้ช่วยคนหลายๆคนช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแบบเนี้ยเยอะๆแบบเนี้ยก็ได้นะ หรือว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าเยอะทีเดียวเหมือนกันนะคะ ถัดมา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ดาวพฤหัสเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง พฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่สี่ ดาวเจ้าเรือนที่หนึ่ง เรือนคุณเองนะคะ เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างมีอิทธิพลกับตัวคุณค่อนข้างจะมากเลยนะคะ มันจะนำพามาซึ่งโอกาสเก่าๆ การได้เดินทาง การเดินทางกับกลุ่ม connection เก่าๆของคุณได้นะคะ มีโอกาสที่จะ ใช้คำว่าตัวเองเนี่ยพาตัวเองออกไปเจอสังคม เจอเพื่อนเก่าๆ วงสังคมที่พูดไปข้างต้น อาจจะมีการสื่อสารออนไลน์ กับเพื่อนเพื่อนเก่าอ่ะมากขึ้นกว่าเดิมได้นะ แล้วพฤหัสเนี่ยมันทำมุมเล็งกับศุกร์กับอังคารก็เป็นลักษณะของการที่ได้เงินมามากเกินความพอดี หรือใช้จ่ายเงินมากเกินไป หรือความรักเข้ามาแบบมากกว่าหนึ่งคนได้ ช่วงนั้นจะแบบเสน่ห์เหลือหลายมหาศาลเสน่ห์เข้าหาเยอะ แล้วก็ตัวเองก็เป็นช่วงเวลาบริหารเสน่ห์ก็ได้เช่นกันนะคะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งเป็นเรือนที่สิบของคุณ ก็ต้องบอกว่าอังคารเป็นโมหะโทสะการออกแรงใช้แรงกำลังวังชา มันอยู่ในเรือนที่สิบ เหมือนกับตัวคุณเองอะค่ะ จะเป็นช่วงที่แอคทีฟเยอะเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นช่วงที่ตัวเองอาจจะสร้าง เหมือนกับ จันจะชอบพูดว่าเรือนที่สิบมันเหมือนเป็นการที่ตัวคุณอยู่บนโพเดียมอะเหมือนกับจะมีคนเห็นคุณเยอะ เพราะนั้นคุณก็จะออกสื่อเยอะเป็นพิเศษ หรือว่าพยายามจะทำงานอะไรให้มันแบบสมบูรณ์แบบมากขึ้นก็ได้เหมือนกัน คือที่เคยเล่าให้ฟังเนาะว่าตัวเอง relocation แล้วจากตกเป็นธนู เพราะนั้น ส่วนตัวนะ เวลา track ย้อนหลังแล้วกลับมาดูธนูเนี่ยจะค่อนข้างตรงกว่าเมถุนนะคะ ก็ถ้า เพื่อนๆพี่น้องๆแบบทราบเหมือนกับย้ายประเทศอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าทราบว่าตัวเอง relocation แล้วเป็นอะไรก็จะดีกับตัวเองมากนะ ทีนี้ ยี่สิบเก้า ไปแล้ว วันที่แปด สิงหาคมก็จะมี New Moon เกิดขึ้นในราศีสิงห์ ซึ่งก็เป็นเรือนที่เก้าของคุณ การติดต่อสื่อสารประสานงานเกี่ยวข้องกับการได้เรียนต่อระดับสูงประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวข้องกับการ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิที่บอกไปข้างต้นเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ส่วนตัวแล้วที่เคยเห็นมาเวลาที่มีดาวมาอยู่เรือนที่เก้าแจงก็จะแบบเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันลึกลงไปนะคะ เช่นภาษาอังกฤษเนี้ยภาษาอังกฤษก็พูดกันได้แต่ว่า อาจจะไม่ต้องไปเรียนถึงปริญญาแต่เป็นการแบบหัดออกเสียงออกรูปปากให้มันชัดเจนแบบนี้ค่ะ คือมันเป็นการศึกษาบางอย่างที่มันลึกลงไปกว่าเดิมได้ แล้วจะเห็นของคุณเองเนี่ยดาวพุธมันมากุมจังหวะนั้นพอดี แสดงให้เห็นถึงการสื่อสารที่มันเกิดขึ้น มีการได้เริ่มต้น มีการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วก็จังหวะนั้นเนาะมันมี T square นะคะ เกิดขึ้นระหว่างการเรียนระดับสูง การเรียนคอร์สสั้นๆ แล้วก็เรื่องการงาน แสดงว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะแบบเอ่อมีมีความกดดัน มีความบีบบีบคั้นให้ตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงแนวทางอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะเอ่อแล้วก็ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพุธก็ย้ายเข้าสู่เรือนที่สิบ พุธย้ายเข้าสู่เรือนที่สิบ เขาจะเป็นเขาเรียกว่าเกษตรเนาะ ruler เนาะก็กลับบ้านตัวเอง เพราะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอะค่ะสามารถที่จะสื่อสารเล่าสู่กันฟัง สามารถที่จะวิเคราะห์วิจัย สามารถที่จะพูดอะไรที่แบบคนเชื่อถือได้ และตัวเองก็มีความฉลาดที่เพิ่มมากขึ้น ของคุณน่ะจะ active ในเรือนที่สิบค่อนข้างจะเยอะเลยเนาะมันจะแบบดาวไปกระจุก stellium อยู่ในเรือนที่สิบอะค่ะก็คือจะเด่นมากๆสื่อสารในรอบนี้คือการพูดการคุยนะคะแล้วพุธเองมันมาจากเรือนคู่เรือน partner มาจากเรือนที่สิบก็การทำงานครั้งนี้ค่ะคุณต้องใช้ partner ใช้เพื่อนสนิทใช้หุ้นส่วนเกี่ยวข้องนะคะซึ่งถ้าอ่านจากชาร์ตแล้วความรู้สึกตัวเองนะค่อนข้างจะตรงกับตัวเองมากๆเลยเนาะสิบหกสิงหาคมดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลซึ่งก็เป็นเรือนที่เป็นเกษตรของคุณเองนะคะ ศุกร์เข้าสู่ตุลก็จะต้องบอกว่าความสวยงามคุณจะเป็น ดาวศุกร์มันคือความรักคือการเงินเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เรื่องนี้เยอะยิ่งคุณขยายวงสังคม connection คุณออกไปคุณมีความสัมพันธ์กับคนหมู่มากคุณจะมีเงินมีความรักเข้ามามีเสน่ห์อย่างแรงกล้าได้นะคะความชอบของคุณช่วงเวลานั้นอาจจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะเป็นพิเศษหรืออาจจะมี long term goal เป้าหมายชีวิตระยะไกลอะค่ะที่เกิดขึ้น ก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้นะถัดมาสิบเก้าสิงหาคมยูเรนัสเดินถอยหลังเขาอยู่ในเรือนที่หกของคุณคือเรื่องงานเรื่อง life routine ชีวิตประจำวันการดูแลตัวเองเนาะทีนี้เนี่ยยูเรนัสเข้ามาจากเรือนที่สามก็คือการเดินทางการเรียนต่อจะบอกว่าที่ผ่านมาสังเกตหลายคนลองดูนะว่าตรงกับตัวเองหรือเปล่าคือมาสักประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะคะยิ่งถ้าคนที่องศาศูนย์องศาต้นๆนะ คุณเองอะค่ะมีโอกาสได้เรียนรู้ออนไลน์ทำอะไรที่มันออนไลน์เพิ่มมากกว่าเดิมนะคะตอนนี้มันเดินถอยหลังการที่คุณได้กลับไปติดต่อกับเพื่อนเก่าไปสื่อสารผ่านออนไลน์ไปเรียนอะไรที่เป็นคอร์สสั้นๆอาจจะดูเด็กมากขึ้นอาจจะเป็นการกลับไปติดต่อพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติพวกนี้ปฏิสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถ้ามองคร่าวๆในส่วนของ เดือนสิงหาคมชาวธนูทั้งหลายนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของคุณในเรื่องของการงานการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะคะ ปฏิสัมพันธ์ดีมันจะมีดาวเกษตรเกิดขึ้นสองครั้งเลยนะคะก็คือจะมีในเรือนที่สิบแล้วก็ในเรือนที่สิบเอ็ดของคุณเป้าหมายชีวิตคุณน่าจะชัดมากขึ้นเป้าหมายชีวิตคุณน่าจะมาจากความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของ การได้ประชาสัมพันธ์ตัวเองการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตถามถึง ความรักหลายคนก็อาจเจอจากการทำงานได้เช่นกันนะคะแล้วก็ มันเป็นช่วง จะใช้คำว่ายิ่งคุณเก่งอ่ะยิ่งคุณมีความสามารถอ่ะคนจะเข้าหาคุณเยอะมากขึ้นก็ทำให้คุณมีความรักที่ดีๆเกิดขึ้นได้ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีเจ็ด ดาบเนาะเป็นลักษณะการ เหมือนกับแอบทำอะไรเบื้องหลังนะคะอยู่นะคะสิ่งที่ต้องระวังเรื่องการขโมยผลงานหรือว่าการโดนติฉินนินทานะคะมีภาวะลังเลนะคะโอกาสเข้ามาเยอะไปหมดเลยนะคะมีเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวหรือว่าเงินก้อนใหญ่มากๆเข้ามาในชีวิตนะคะงานสำเร็จมากๆเลยค่ะแต่ว่าก็ต้องอดทนเนาะทุกอย่างสิ่งนะที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเครียดหาทางออกไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วด้วยความฉลาดของคุณเองอะค่ะหรือแม้แต่การที่คุณได้ปรึกษาคนที่มีความรู้ความสามารถมากนะมันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะไพ่ตรงกลางของคุณเนาะได้เป็นไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบ a loss of peace of mind นะหรือว่าเหมือนกับเราอาจจะหลายคนรู้สึกแบบ เอ่ออาจจะไม่สงบสุขใจสักเท่าไหร่เนาะอาจจะรู้สึกถึงการที่ เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไปนะคะแล้วก็เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยเอ่อ honest คือแบบซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะคะแล้วก็พยายามเก็บความลับให้อยู่ในช่วงเวลานี้เนาะที่ผ่านมาอาจจะมีหลายคนที่เครียดนะแปดดาบเกิดขึ้นคือหาทางออกไม่เจอว่าจะเอายังไงจะไปทางไหนดีนะคะขาดความมั่นใจนะคะอาจจะเหมือนกับไม่ได้มีคนมาช่วยเหลือคุณหรือว่าคุณก็รู้สึกเหมือนแทรปเหมือนโดนเหมือนโดนกับดักหรือว่าโดนขังเอาไว้นะคะรู้สึกกลัวในการที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะเขาบอกว่าโอเคจะกลัวกลัวได้แต่ให้คุณนะคะ take responsibility คือรับผิดชอบกับสิ่งที่มันจะเกิดกับขึ้นกับชีวิตในช่วงถัดจากนี้ มันอาจจะต้องอดทนเยอะนะคะไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่ว่าให้เราอะค่ะมีกำลังใจที่ดีแน่วแน่นะคะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะดีกับคุณอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เอ่อเราอาจต้องเรียนรู้การให้อภัยนะคะการทำตัวเองให้มันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นชีวิตคุณในช่วงเวลานี้อาจจะมี choice ให้เลือกมากนะคะว่าจะเอายังไงดี make a choice ก็คือเลือกค่ะเลือกเถอะนะแล้วบางทีก็คือ stop procrastinate ก็คือหยุดผัดวันประกันพรุ่งนะคะหรือว่าวิเคราะห์มากจนเกินไปจนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเขาบอกว่าเหมือนกับพยายามทำความคิดให้มันชัดเจนแล้วก็ move forward forward ก็คือโอเคมุ่งไปข้างหน้าฉันตัดสินใจได้แล้วว่าฉันจะเอายังไงบางทีเนี่ย option เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ เนี่ยไพ่ option เกิดขึ้นสองอันเหมือน undecision ก็คือตัดสินใจไม่ได้คิดวิเคราะห์มากเกินไปจะบอกว่าถัดจากนี้ไปยังไงประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอยู่แล้วเนาะขอให้เราอ่ะมีกำลังใจที่ดีแล้วก็เป็น step by step อะค่ะคุณเองอาจจะมีโอกาสเนาะ public speaking คือช่วงเดือนนี้เนี่ยมีดาวพุธดาวอังคารดาวศุกร์อยู่ในที่สิบคือคุณจะ โดดเด่นมากเวลาที่คุณได้สื่อสารพูดคุยให้คนฟังแล้วก็เขาบอกให้คุณพูดให้เห็น ความคิดวิสัยทัศน์ที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็อย่าไปเสียเวลาสนใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์ปัญญาอ่อนนะ อย่าไปเสียใจอะไรอย่างนั้นนะ แล้วก็อันนี้คือสิบอ่าเหรียญเกิดขึ้นเงินน่ะแน่นหนามากเงินเข้ามาเยอะมาก จะเป็นเงินที่มาจากครอบครัวหรือแม้แต่เงินที่คุณสร้างขึ้นมาเองได้นะคะ ตรงนี้แล้วมันก็ได้มาเยอะมันก็อาจจะใช้เยอะเหมือนกันนะ บอกไว้ก่อนนะ The Chariot เกิดขึ้นก็คือเป็นจังหวะที่เขาบอกว่าสิ่งที่ทำอะค่ะมันมันก็ต้องพยายามเยอะ มันก็ต้องลงมือทำเยอะเนาะแต่ถามว่าสำเร็จไหมยังไงมันก็สำเร็จอยู่แล้วนะคะ เราต้องมี will power แล้วมันมี public recognition อีกก็คือคุณจะเด่นมากในการที่คุณพาตัวเองไปอยู่แบบเหมือนจุดสูงสุดอะเหมือนกับเอ่อเป็นเป็นสิ่งที่คนมองเห็นคุณในช่วงเวลานี้นะคะไพ่จบได้เป็นไพ่ Wise Counselor ก็คือควรที่จะได้รับคำปรึกษาที่ดีนะคะเอ่ออาจจะติดต่อกับใครใครสักคนหรือว่าเอ่ออาจจะมีคนที่เขามาบอกช่วยบอกคุณก็ได้นะคะณจุดนี้เนาะทีนี้ถ้าถามในแต่ละเรื่องนะมาลองดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเรื่องงานค่ะหนึ่งใบนะคะเป็นยังไงคะได้ไพ่ leadership นะคะก็คือ it is time for you to assume your leadership power and position and loving guide others ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ คือไม่แปลกใจเลยเพราะดาวหรือว่าไพ่ก็แล้วแต่มันไปอยู่เรือนที่สิบของคุณ คือการที่คุณเองอะค่ะ เขาบอกให้ใช้แบบ leadership ก็คือเป็นหัวหน้า เป็น เป็นคนอาจจะไม่ใช่แนวสั่ง แต่ทำให้คนเห็นว่าเฮ้ยฉันมีความสามารถมากพอที่ฉันจะสามารถนำคุณไปได้นะคะ แล้วก็เรื่องเงินค่ะ ตรงนี้จะเป็นไพ่ clear your space นะคะ อาจจะต้องเอ่อเราต้องลบหรือว่ากำจัดภาวะที่มันเป็น energy แบบลบๆในตัวคุณเองก่อนนะคะ ไปให้ได้นะ ถึงจะสามารถสร้างสิ่งนั้นได้ คือจริงๆไพ่เงินใหญ่มันขึ้นอะนะ จันก็ว่าคุณน่าจะได้ แต่บางทีเนี่ย ภาวะคิดลบหรือว่าแบบดึงดูดอะมองแต่สิ่งที่มันขาดไม่มองสิ่งที่มีอะบางทีมันก็ยากที่เราจะไปต่อเนาะ แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ ตรงนี้ passion นะ ก็ต้องบอกว่าจังมองว่าดีนะ ไม่มีประเด็นอะไรนะคะ เพียงแต่ตัวคุณเองอะค่ะถ้าจะออกกำลังกายช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่มันดูแบบโลดโผนนิดนึง หรือว่าทำตาม passion ตัวเองนะคะนิดนึงมันจะทำให้คุณสามารถจะดูแลตัวเองได้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษก็ได้นะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่ you know what to do ก็คือตอนนี้เข้าใจว่ารู้แล้วว่าจะเอายังไง ดาวไปอยู่ในเรือนที่สิบขนาดเอ้ยเรือนที่เก้าขนาดนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือคุณสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะเรียนได้อยู่แล้วอะเชื่อมั่นเชื่อใจคุณโอ inner knowledge ก็คือแบบเป็นเหมือนสิ่งที่อยู่ในใจคุณนะคะ เป็นความรู้หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณอยากจะรู้ในใจคุณได้เลยนะ แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ตรงนี้หนึ่งใบก็คือ Outdoor เนาะก็คือต้องออกไปนอกบ้านนิดนึงเนาะออกไปนอกบ้านแล้วก็อาจจะแบบเขาใช้คำว่า get fresh air ก็คือเป็นการแบบรับอากาศดีๆเข้ามา connect กับคนเยอะๆ แล้วก็คือถ้าเรายิ่งพาตัวเองออกไปนอกบ้านออกเข้าใจว่าโควิดออกไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่มันสามารถปฏิสัมพันธ์กับคนนอกบ้านได้อะนะคะซูมเซิมแล้วก็ลองคุยดูนะคะเข้ากลุ่มค่ะอาจจะมีได้พบรักจากนั้นก็ได้เช่นกัน ทีนี้ถ้าจะเห็นเนี่ยความรัก ระวังเจ็ดดาบคือการแบบอกหักเสียใจหรือว่าการโดนทำอะไรหลังเบื้องหลังเนาะมี option ให้เลือกที่ผ่านมาอาจจะเครียดนะคะใจเย็นๆอดทนนะคะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะอาจได้เจอคนที่เป็นสิงห์เมษธนูนะคะหรือว่ากันย์พฤษภมังกรก็ได้นะคะทำให้คุณแบบเลือกอยู่ว่าจะยังไงดีนะคะถัดจากนี้แบบตัดสินใจไม่ได้ เลือกอย่างฉลาด เอาคนที่อยู่ด้วยแล้วเขาทำให้เราแบบสบายใจอ่ะไม่ต้องพยายามมากนะคะอันนี้ก็จะเหมาะกับคุณมากกว่านะคะ ได้เป็นไพ่ romantic feeling ก็คือแบบเฮ้ยมันจะมีความ โรแมนติกมากขึ้น เขาบอกให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่มันผิดพลาด อาจจะมีการฮันนีมูนกันนะคะแบบไปเที่ยวเล่นกันนะคะ การเงินและอาชีพมีผลกับความรักคุณช่วงเวลานี้ พบรักที่แท้จริงนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะมีภาวะห่างกัน อาจจะเป็นช่วงระยะห่างกันนิดนึงในช่วงเวลานี้ก็ได้ หากไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าตั้งสติแล้วก็แบบเหมือนกับใจเย็นๆนะคะ อาจจะได้รับต้องได้รับการให้คำปรึกษาจากจาก คนที่คุณรู้สึกเชื่อถือนิดนึงเนาะตรงนี้เนาะ เพราะจริงๆแล้วประเด็นมันไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากมาย เพียงแต่คุณอาจจะลังเลในความสัมพันธ์เยอะเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ